สวัสดีครับ Jay BitcoinMiner นะวันนี้มาดึกเลยนะครับพอดี ช่วงนี้นะเป็นช่วงเหรียญลงนะครับ เราก็พักผ่อนบ้างนะครับ วางมือนะครับ ทับมือไว้นะครับ ก็ปล่อยขุดไปก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าราคาเครื่องตอนนี้นะ ช่วงเหรียญลง1.2 ล้านเนี่ย 1.2M เนี่ยครับ มันรายได้เครื่องตอนนี้เท่าไหร่นะครับ แล้ว ราคาเครื่องนะครับ ลงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันลงแค่ไหนนะครับ1.2 ล้านนะเหมืองแตกหรือยังนะครับ ราคาเครื่องเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เราไม่บอกทุกรุ่นนะ เราบอกที่รุ่นที่ dealer เสนอมาช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้หาของยากนะ เพราะว่าจีนเนี่ยมีการปิดด่านแล้วก็ปิดร้านนะครับ เราก็เอาราคา ล่าสุดนะครับที่เราได้มานะครับ มาดูกันนี่ นะครับ ก็จะมี ตัว S19 นะครับ J Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 104 TH 369,000 นะครับ ในสต็อกนะครับ อันนี้คือเป็นราคาที่ไทยนะครับ 300,000จะอยู่ที่ 399 นะครับ อันนี้คือราคาไทยนะ ราคาไทยรวมแวตแล้วนะจ๊ะ นะครับ แล้วก็ตัวอื่นนะ จะมี ตัว 81 นะครับ 81 TH มือหนึ่ง แต่ตอนนี้ของจะหมดแล้วตอน 1166 นะครับ เป็น 1166 81 TH นะครับ ราคานะครับ จะอยู่ที่ ตัวนี้ 209,000 นะครับ เป็นราคาไทยที่มีของ 81 TH เป็น 1166 Pro นะครับ โอเค ก็ อันนี้เป็นของที่มีอยู่ในไทยนะครับ T2T ก็มีนะครับ T2T ก็มี แต่อันนี้เป็น มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งที่ในไทยคือ 49,000 นะครับ แล้วก็Z15 เป็น use นะ Z15 use นะครับ จะอยู่ที่ 325,000 เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่มีในไทย นะ แล้วก็ราคาที่มาจาก Pre-order นะครับ ที่ล็อตเดือนอาจจะออกวันที่ 8 นะ ก็ 369 355 ครับ 338 นะ K นะครับก็ 348K 315 นะครับ 299 285 นะครับ ตัว 82 TH นะ มาใหม่นะ 86 82 90 นะครับ มาใหม่ 240K นะครับ 85 ตัว 11 1246 นะครับ พวกนี้ราคาลงไม่เยอะมากนะ แต่ว่าก็มีลงมานะครับ 1126 นะครับ 229 นะ 1126 60 TH 138 นะ อันนี้ 1246 นะครับ ใส่ผิดนะครับ 83 229 นะ แล้วก็ T2T ใหม่นะครับ 46,000 นะ Z15 นะครับ ใหม่ 325,000 A11 นะครับ 801,000 นะครับ L7 825,000 นะ รุ่นคาดว่าจะเป็น 9,050 mH นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมขอตัดตัวนี้มาใส่นี่แทนแล้วกันนะครับ โอเค สต็อก Thailand นะครับ โอเค แล้วก็รายได้นะครับ รายได้เดี๋ยวเราใส่ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเรามาใส่ของที่มีในไทยก่อนนะครับ L3 Plus นะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้านะยังไม่เข้าดีนะครับ M20S นะครับ มีของเลยนะ ในไทย 49 เหมือนกัน ราคาเท่านอก 1246 นะครับ ไม่มี S17 Plus ก็มีในไทยนะครับ 159 แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้มีในไทยนะครับ ก็ราคามือสองนะครับ อยู่ 109,000 นะครับ แต่อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ 119,000 นะ เพิ่มมานิดหนึ่ง 115,000 นะครับ เพิ่มมานิดหนึ่งนะ นี่ให้ไปเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้โอเค ราคาผิดไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวของตัวนี้ถูกแล้วนะครับ ราคาในไทย 209,000 นะครับ ก็เท่ากับ Pre-order นะครับ 208,000 นะครับ ในไทยก็เดี๋ยวทำให้เท่ากันแล้วกันนะครับ 208,000 เราไปใส่รวมกับจริงๆมือหนึ่งนะ อ๋อเท่ากับมือหนึ่งอันนี้ 209,000 นะครับ เป็น new นะครับ แต่ไอตัวที่ pre-order นี่คือมือสอง 208,000 นะครับ 209,000 นะครับ เป็นใหม่ นะ แล้วก็ ตัว 68 นะ 175,000 แสน แล้วก็ 111K นะครับ T3 บวกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น refurb นะ เป็น refurbish นะครับ 111,000 นะครับ แล้วก็ M21S นะครับ 56TH 118,000 นะครับ S17 125,000 นะครับ แล้วก็ 1066 นะครับ 50TH 79,000 L2 35,000 นะ C2T 35,000 ตัวนี้เป็น 30TH นะครับ แล้วก็ S9i นะครับ 14TH นะครับ 44,900 นะครับ แล้วก็ A1 นะครับ 21,500 มี S9K นะครับ 14TH นะครับ อันนี้แต่นี้เป็นบวก PC นะ PUPC นะครับ ก็อยู่ที่ 9,900 นะครับ ราคาดีมากๆนะ S9K นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันดีกว่านะครับ ตอนนี้รายได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอเปิด ตารางนะครับ รายได้นะครับ เอาตัวที่ย่อยๆก่อนนะครับ เป็นZ15 A11 นะครับ ว่ารายได้เท่าไหร่นะ แล้วก็ L7 นะครับ Z15 406.74 นะครับ อันนี้เป็นรายได้ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนคูณด้วย34นะ อันนี้ติดช่องว่างนะครับ อันนี้เป็นรายได้ต่อเดือน อันนี้ยังไม่หักค่าไฟนะครับ รายได้ไม่หักค่าไฟ อันนี้ครั้งรอบนี้จะทำเป็นคลิปสั้นนะครับ เอาแค่ค่าไฟเอาค่ารายได้พอนะ ค่าไฟเดี๋ยวไปดูในสเปคกัน ต่อนะครับ ในคลิปหน้านะ แล้วก็ A11 นะครับ A11 เพราะช่วงนี้ก็ ขุดเก็บนะครับ รอลุ้นเหรียญขึ้นนะ ก็อยู่ที่ 1,623 ดอล เท่ากับ 1,623 ดอล คูณ 34 นะ 50,000 นะครับ เดือนละ 50,000 L7 นะครับ L7 L7 1,889 ดอลนะครับ ก็จะอยู่ที่ ผมหักแรงขุดออกไปนิดนึงนะ เป็น 1,880 ถ้วนนะครับ ก็เดือนละ 63,000 นะครับ ตอนนี้ ลงมาหน่อยนะ ไม่หน่อยหรอกลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ที่ไม่เป็น BTC เดี๋ยวใส่ให้หมดก่อนนะครับ L3 plus นะ L3 plus 100.64 ดอลลาร์นะครับ ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ L3 plus นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู BTC กันบ้างนะครับ ผมไล่ตั้งแต่ตัว 104 เลยละกันนะครับ ตัว BTC นะครับ ช่วง Bitcoin ลงอย่างนี้รายได้ก็จะลดลงมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเรื่องนะ ก็เท่ากับ 18,000 นะครับ ลงมาเยอะเอาควรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการ ใส่สูตรเลยนะกันนะครับ ผมขอใช้เป็นตัวร้อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราเอารายได้นะครับ หารด้วยร้อยนะ หารด้วยแรงขุดนะครับ แล้วก็คูณด้วยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมล็อกตัวนี้ไว้นะ ปึ๊บนี่นะครับ ประมาณนี้นะ รายได้ก็ จริงๆตัวเนี้ย มันประมาณจริงๆเป็นตัวของ104นะครับ แต่ว่าผมประมาณการเอานะครับ ใน ใช้เป็นตัวร้อยมันจะง่ายสุดนะครับ เลขมันจะไม่ทศนิยมเยอะนะ แล้วก็ จะใส่สูตรก๊อปสูตรบนก่อนนะครับ โอเค รายได้ลดหย่อนกันลงมานะครับ ประมาณนี้ เอาก๊อปไว้นี่ด้วยนะ โอเค ก็ออกมานะครับ รายได้นะครับก็ ลดหลั่นกันลงมานะครับ ตาม แรงขุดนะครับ ก็ 18,000 19,000 17,000 15,000 นะครับ T2T L3 ก็ 5,500 เราใส่เป็นค่าฝากวางเลยแล้วกันนะครับ ค่าฝากวางนะครับ เป็นรุ่น Avalon ทั้งหมดเนี่ย 7,500 หมดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะเป็น 5,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 นะครับ ตัวนี้ค่าฝากวางอยู่ที่ A11 จะอยู่ที่ 7,500 นะครับ L7 7,500 นะครับ ค่าฝากวางนะ แล้วก็ L3 plus 2,500 นะครับ แล้วก็ตัวพวกนี้นะ อยู่ที่ 7,500 ตัวนี้ 5,000 เอา 7,500 เหมือนกันนะครับ 7,500 ยาวมานะ ตัวนี้ 5,000 นะครับ 7,500 5,000 แล้วก็ 2,500 นะครับ ค่าฝากวางเราก็ยังกำไรค่าไฟนะ S9 นะครับ A1 5,000 นะอันนี้ขาดทุนค่าไฟไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ 2,500 นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวไหนกำไรตัวไหนขาดทุนกัน นี่ โอเค ก็ยังกำไรนะครับ ก็มีขาดทุนอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัว A1 นะครับ เป็นตัวที่อาจจะขาดทุนได้นะนอกนั้นก็ยังกำไรอยู่ แต่ว่าอย่าไปหวังคืนทุนเยอะนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ขุดให้ได้กำไรนะครับ แล้วก็รอเหรียญขึ้นทำกำไรตอนเหรียญขึ้นนะครับ ทั้งราคาเครื่อง แล้วก็ ราคา รายแล้วก็เหรียญที่ขุดได้นะครับ ขุดเก็บไปก่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ อยากจะขายแต่ไม่รู้จะขายยังไงให้ไป short ไว้ก่อนนะครับ หรือว่าแลกเป็น USDT เก็บไว้ก็ได้นะ ถ้าเกิด เรากลัวว่าราคาเหรียญมันจะลงไปอีกอะไรเงี้ยนะครับ short ไว้นะ เครื่องก็อาจจะเก็บไว้ก่อนได้นะครับ ประมาณนี้ ROI มันก็จะไม่ค่อยดีมากในช่วงนี้อ่ะผมคำนวณให้แล้วกัน ก็คือ ROI ค่อนข้างนานนะครับ แต่มันก็จะต้องลุ้นนะครับว่าอาจจะ มีการปรับตัวของเหรียญที่ขึ้นมานะครับ เร็วสุดก็จะเป็น L7 นะ 14 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็ inbox มาสอบถามกันได้นะ อันนี้ 2,500 ช่วงนี้หวัง ROI ไม่ค่อยได้นะครับ หวังการเติบโตนะครับของค่า NCC อะไรพวกนี้นะครับ หวังการเติบโตของเครื่องและเหรียญประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะลงไปย่อไปถึงจุด ต่ำๆอย่าง 30,000 เนี่ยก็จะเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ผมคิดว่าปีหน้านะครับ ยังไงก็อาจจะดีดกลับมานะครับ ก็ ลุ้นกันไปนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ เป็นน้ำจิ้มไปก่อนค่อย เป็นรายได้เต็มนะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับ